อาม่าสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าบ้านวันนี้ครับ
กดไหมมีอะไรกด เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านวันนี้เราจะมาถล่มบ้านอาม่าครับ
วันนี้ได้ออกช่องต้นคาซ่า
พาลุย
อันนี้ก็คือรถในฝันเป็นแรงบันดาลใจต้องขยัน
ต้องขยัน
ต้องขยัน
อ่านี่ลัมโบ
Huracan Performante มีห้าคันในเมืองไทย
อ่า สรุปเฮียขายอะไรมั้งเนี่ยขายของเกษตรร้านทองมีรีสอร์ทมีอะไรอีกไหม
ต้อง มีสวน
มีสวนอ่ะสวนทุเรียนกี่ไร่อ่ะ
สวนทุเรียน สวนทุเรียนพันสามร้อยไร่ เห็นไหม
เอ้ยของจริง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ดี ดีมาก
เฮ้ยคุณเล่นผมขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
วันนี้เราจะไปทริปของแก๊งเราเราจะไปที่ไหนครับ
ไปเรื่อยหรือเปล่าไม่มีอ๋อ
ไม่ไม่ใช่อันนี้ทริปจันทบุรีฮะเราจะไปเมืองจันทร์จะไปตีเมืองจันทร์จะไปบุกบ้านเฮียชัยพรจะไปหาอาม่าอากุ้ง
ไปบุกสวนทุเรียน
ใช่คือจริงๆวันนี้เราเริ่มต้นทริปโดยการที่เรามาอยู่ที่สถานที่ใหม่
เช็คน้ำตาลมาแล้วเมื่อเช้า
car detailing อู่สี service รวมตัวกันแล้วก็จะไปจันทบุรีเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะวันนี้อันนี้ก็ อาร์ ดับเบิลยู ดี Spider นะฮะมีน้อยคันนี้เป็น Huracan Evo gen แรกแล้ววันนี้มีรถหลายคัน Aventador Ultimae
อ๋อสีนี้สวย
นี่เดี๋ยวเราจะไปกันหมดนะฮะแต่บางคันก็เป็นครอบครัวใหญ่ไม่สะดวกเอาซุปเปอร์คาร์มาก็เลยอาจจะเอาแบบ
รถตู้ติดตามมา
รถตู้ติดตามมานะฮะตรงนี้คืออะไรครับพี่
ไม่ทันเตรียมตัว
เอ่อตรงเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในธุรกิจใหม่ของของในกลุ่มเรานะ
อืม
ครับ
ครับหลักๆมันก็คือ Body and Paint
Body and Paint
อ่าทำสี
ครับผม
แต่นอกเหนือจากนั้นเราก็มีพวก Car Detailing ด้วย
อา
นั่นแหละครั่บทั้งหมด
ก็เดี๋ยวลองให้ออยขับไปจันทร์วันนี้ดู
ก็ไม่ต้องมาใช้บริการนะ อู่สียังไม่ต้อง
skill ในการขับรถเขาแบบมันน่ากลัวขนาดนั้นหรอ
ไม่ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
คุณอ้อยอาจจะหมายถึงว่าอาจจะพาคุณต้นไปรีวิวตอนจังหวะที่สไลด์เข้าโค้งโคลนกระจาย
อ่ะ เพื่อนรถ
กลับมาก็อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
คุณออยจะ
ถลกถลอกไม่
ประมาณนั้น
จะขับสไลด์เข้าโค้งเลยใช่ไหม
โดน นั่นเลยนั่นเลยครับถูกไหม
แม็กเบิร์กก็ยังอยู่ได้ดี
ตรงนี้ก็เป็นธุรกิจใหม่ของพี่นัทนะฮะ
ใช่ครับ ตรงนี้คือแค่ body and paint นะครับ
เอา Body and Paint
ไม่ไม่ใช่ maintenance ไม่ใช่อะไรเออ
อ๋ออันไหนๆก็คือมันมีอยู่แล้วนะฮะวันนี้ลงชื่อไว้ทั้งหมดยี่สิบคันเฮียชัย
ใช่ครับ
กลัวมารออยู่ที
พรก็ อยู่ที่
่
ที่นู่นแล้วทริปนี้มันแน่นอนฮะต้องดูให้จบครับไป ตอนนี้มาถึงปตทเขาตะนกนะฮะ ก็แวะก่อนถึงจะไปบ้านเฮียชัยพรตอนนี้ก็จอดรวมตัวกันก็มีเติมกันอยู่นะฮะพักนิดนึงวิ่งมาประมาณโอ้โหรถติดมากหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลประมาณสองชั่วโมงครึ่งอะครับเฮ้ยมีเฟอร์รารี่มาด้วยคันนี้รถ พี เอ็ม ก็สองเก้าหกไปเดี๋ยวไปพักก่อนนี่อาม่าอาม่าอาม่าสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าบ้านวันนี้ครับ
กดไหมมีอะไรกด เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านวันนี้เราจะมาถล่มบ้านอาม่าครับ
วันนี้ได้ออกช่องต้นคาซ่า
เอ้ยเฮ้ยผมผ้มไปบุกบ้านอาม่าเลย
เย
ทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่า มีทุเรียนสวนทุเรียนไหมครับมาหรือ
มีสิสวนที่ใกล้ยังไม่มีลูก
ไม่เป็นไรครับผมอาจจะเป็นสายมังคุดแล้วกันทุเรียนมันร้อนไป
มังคุด ต้น
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้นต้องไปขึ้นต้นมังคุดนะมังคุดต้นเจ็ดสิบปี
ของอาม่าเลยเหรอ
ก็ใช่ที่ในอยู่ในรีสอร์ทเลยนะแล้วต้นไปถึงต้นก็ปีนขึ้นไปเก็บมังคุด
อาม่าเอาจริง
เอาจริง
สดๆเลย คนนี้นะ
สวัสดีครับ
มาคนนี้มาถึงปุ๊บเนี่ยนะพอออกจากเข้าโชว์รูมเสร็จปุ๊บยางแตกยางยางรั่ว
ยางรั่วครับ
โอ้โหอันดับแรกเลยออกจากโชว์รูมปุ๊บวอบอกว่านี่เดี๋ยวผมแวะน้ำมันเติมน้ำมันก่อนครับโอ้โหมันแตกกลุ่มอย่างเดียวสักพักมันโทรมาพี่ไปทางไหน
น้ำมันหมด
ผมบอกว่าไปทางมอเตอร์เวย์ไปไหน
ผมก็ไปโผล่บุราผี
คุณเคยฟังอะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกเดียยางแตกยางรั่วมาเลยนะอันตรายมากเวลาเดินทางรถใหม่ๆแลมโบอ่ะยางส่วนใหญ่เป็นโคกับทาง Pirelli นะอันนี้เพิ่งเปลี่ยนเลยเนี่ยนี่ยาง Pirelli เห็นไหมวันที่สัปดาห์ที่ยี่สิบห้าปียี่สิบสามอันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะมันมีรุ่นหนึ่งที่ Pirelli พิเศษ Lamborghini เนี่ยเขาไป Official Partner คือออกแบบร่วมกันกับทาง Pirelli นะแล้วก็ทำเป็นรถ Aventador Pirelli Edition เป็นโฉม Aventador แอล พี เจ็ดร้อยสี่ เป็นรุ่นเนี้ยแต่ว่ามันจะเป็นรุ่นก่อนนี้อันนี้จะเป็น Ultimae ตัวสุดท้ายแต่พอเป็นตัวพิเศษเห็นไหมเขาจะเป็น P Zero Corsa เลยในการออกแบบรถนะแต่ละรุ่นอย่างอย่างโมเดลเนี้ยเขาก็ใช้เวลา สามสี่ ปีนะในการออกแบบยางที่จะเข้ากับตัวของรถคันนี้คือรุ่นพิเศษนะเป็นรุ่น lightweight ของ Lamborghini นะครับความสวยของยางพวกนี้คือเขาออกแบบให้ยางมัน fitment แบบพอดีมากๆเดี๋ยวให้ดูอะไรตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญเลยนะเวลาเราเดินทางเพราะว่ายางมันร้อนอ่ะอันนี้อยากจะให้ระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าอุณหภูมิร้อนแล้วก็ยางอ่ะมันจะสวิงมากเลยยาง Pirelli นะฮะก็สามารถซื้อได้หลายช่องทางนะจะไม่ว่าจะเป็น B-Quik เอ็ม เอ็ม เอส หรือว่าทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada ก็สั่งซื้อได้นะครับในส่วนของยาง Pirelli นะครับเขาก็มีเรื่องการรับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรีหนึ่งปีด้วยนะครับใครสนใจก็ลองดูเฮ้ยมาคนเดียวได้ไงวะ
ออกมาคนเดียวพี่
เฮ้ยมาคนเดียวไว้รอบนี้เฮ้ยแต่
<laughs> ผมเป็นคนโสดต้องมาคนเดียว
ชีวิตคนโสดโสดจริงเปล่าเอ๊ะออกจากโชว์รูมปุ๊บน้ำมันก็ไปไม่เติมแวะเติมแตกขบวน โอ้
โอ้โห
นี่ฮะมาแล้วฮะนี่
ร่อน
อ่า เออ อ่าตอนนี้ฮะเรามาอยู่ที่บ้านเฮียหยุ่นนะฮะอ่าเฮียเฮียชัยพรของเรานะครับอ่าอันนี้คืออะไรครับเฮียตรงนี้
ครับ ครับ อันนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เออ เขาเรียกโรงจอดรถ
เอ้ยลงจอดรถ
<laughs>
ผมเห็นรูปในออนไลน์หลายรอบแล้วเดี๋ยวผมต้องขอไปชมหน่อยว่ามีอะไรบ้างฮะ
เออ โอเคเลยได้เลยนี่รถผมทั้งนั้นอ่ะ
อ่าอาม่าอาม่ายังซื้อได้อีกหลายคัน
โอ้ยไม่ซื้อละ
อาม่าพาไปชมหน่อยได้ไหม
จมอะไรฮะ
ชมรถ
จมรถปะปะปะอากุ้งพาดิอาม่าเขิน
กุ้งอ่ะ โอ้โห มันคืออะไรครับตรงเนี้ย
คือเดิมทีผมมีที่ดินตรงเนี้ยอยู่สามไร่กว่าเอ่อ
โอ้โหตรงนี้สามไร่เลย
สามไร่กว่าด้านนู้นเป็นร้านค้าเป็นร้านเกษตรเดิมทีอันนี้เป็นโกดังสินค้า
ครับผม
เสร็จแล้วผมก็เลยเออพอมีซุปเปอร์คาร์เราก็เลยเกี่ยวกับเรื่องต้องถนอมเรื่องระวังเรื่องแมวเรื่องหนูเรื่องอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
เราก็เลยออกแบบมาเป็นอย่างเงี้ยให้มันเป็นที่จอดเอ่อที่เก็บรถกันหนูกันแมวก็เลยก็เลยอย่างอย่างที่เห็น
กันหนูกันแมว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮีย อากุ้งอากุ้งมีรุ่นอะไรบ้างเนี่ยไม่เยอะอย่างเงี้ย่
เอ อ <laughs> ก็คือรถในฝันนะครับเป็นแรงบันดาลใจ
นี่ ครับผม
ให้คนต้องขยัน
ต้องขยัน
เอ่อต้องขยันคันนี้ เอฟ แปด Spider เอ่อ Lamborghini
รุ่นนี้สวยมาก อ่านี้ลัมโบ
Huracan Performante
อ่า
มีห้าคันในเมืองไทย
ตัวนี้เป็นตัวหายากมากครับ
อ่าเป็นตัวหายากนะครับ McLaren เจ็ดสองศูนย์
โอ้โห
เอส
อันนี้เฮียมีครบทุก ตัวเขาเรียกว่าทุกแบรนด์แล้วนะสามแบรนด์ใหญ่นะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ครบ สามแบรนด์ สามแบรนด์ อ่าอันนั้นก็รถบ้านรถใช้งาน
รถ ใช้งานแบบรถบ้านละ
ซีรีส์สี่ M M สี่เอ่อ
เฮ้ยเอ็ม ซี โหเฮียพูดซีรีส์สี่ถ้าเสียราคาเลยโห
เอ่อ พูด
โอ้โหเฮีย
เอฟ สี่ เอฟ สี่ รถลูกชาย
ไม่เบานะ เอ็ม สี่นะอย่าไปอย่าว่าโหเฮียลด
เออเออ
downgrade ให้เลยโห
เอออันนี้เป็นรถที่เอ่อ
ครับเฮีย
ออกมาเพื่อใช้ในการรับเสด็จ
รับเสด็จ
พระเทพท่านมาเปิดคลองภักดีลำไพที่จันทร์
ตะ อ๋อ
คันนี้ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะทะเบียนเป็นหมายเลขประจำพระองค์ทะเบียนเก้าศูนย์ห้า
ครับผม ครับ เก้าศูนย์ห้าครับ
เป็นรถรับเสด็จท่านประทับสองครั้งแล้ว
รถรับ ท่านประทับในนี้คันนี้เลย
ครับคันนี้สองครั้งละ
โหซื้อมาไว้ให้ท่านรับ
ไว้ไว้ให้ท่านประทับ
S-Class นุ่มสุดแล้วนะฮะ
ครับครับแล้วก็เอ่อ
ครับผม
บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้เบนซิน
เอ็กซ์ ห้า เบนซินฮะอ่า
เอ็กซ์ ห้า เบนซินนะครับไฮบริดไฮบริด
อันนี้ก็แบบลุยๆได้นะฮะลุยได้
ครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ขับบ่อย
ตัวนี้ครับบอย
ตัวนี้ขับประจำ
Ford Raptor ครับ
ตัวนี้ Ford Raptor เบนซิน
Ford
สามพัน
เบนซินดูก็รู้ว่าลุยนะฮะดูดูโคลนนะฮะ
โอ้ ใช่เข้าสวนเรื่องทานน้ำมันไม่ต้องพูด
อ่า
<laughs> ไอ้ไอ้นี่กิน
เรื่องลุยเรื่องเรื่องรับประทานไม่ต้องห่วง
เรื่องรับประทานไม่ต้องห่วงกินเก่ง
สูงมากสูงกว่าซูเปอร์คาร์อีกเหรอเฮีย
อ่ะใช่
สูงกว่าซูเปอร์คาร์
ถูกซุปเปอร์คาร์ใช่
อ่ะอันนี้รถ
อ่า
ใช้งานนะฮะ
อ่ารถใช้งานครับก็เอาผาดนะฮะ
เอาผ่าสองคัน
สองคัน
งั้นเดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยได้ไหมเฮียเปิดได้ไหมเฮียมา
อ่าได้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 คืออันนี้อันนี้คืออาชีพแรก
ฝั่งนู้นคือขายอุปกรณ์เกษตร
ขายอุปกรณ์การเกษตร
เครื่องมือเกษตรแบบพวกอะไร
ขายอุปเครื่องมือเล็กเลื่อยตัดแต่งกิ่งพวกปั๊มน้ำระบบปั๊มน้ำ
อ๋อ โอ้ก็ไม่เล็กนะเนี่ย
อ่าตอนหลังเราไม่ค่อยได้ขายปลีกแล้วคือเน้นเรื่องการขายส่งขายส่งสองสามจังหวัด
เน้นส่งเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ เฮ้ยนี่ของจริงนะเนี่ย
ของจริงครับ
นี่ของจริงนะชาวสวน
เออ
ต้องมาอย่างนี้เลยตัดหญ้าปั๊มน้ำ
อ่าตัดหญ้าปั๊มน้ำปั๊มพ่นยา
ปั๊มพ่นยาครับผม
แล้วก็ยังมีพวกเอ่อเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์น้ำพวกหัวสปริงเกอร์อะไรพวกนี้ที่ใช้กับในสวน
ครับผม อ่า อ่ะแล้วเดี๋ยว
ครับอ่าเร็วๆครับ
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าเกษตรนี่คืออีกอาชีพหนึ่งของเฮีย
อ่าวงจรปิด
เฮ้ยดูนี้
เกี่ยวกับเรื่องร้านทอง
อันนี้คือร้านทองกี่
ผมอยู่กับเซ็นทรัลกับโลตัสอ่าอาคารพาณิชย์มีบ้างทั้งหมดสามสิบสามสาขา
โห ร้านทองสามสิบสามสาขาครับเฮียเปิดยังไงตั้งสามสิบกว่าสาขา
สาขาระยอง ระยอง
เฮียเอาทองไปเก็บไว้ไหนหมดเนี่ยช่วงนี้ทองขึ้นด้วยนะ
ใช่
โอ้โหเฮียยิ้มเลยไอ้ที่เปิดเปิดที่ผมเห็นเฮียเปิดเนี่ยคือของเฮียหมดเลยเหรอ
ใช้ระบบ ใช่ ของผมหมดเลย
เอ้ยผมนึกว่าเฮียไปแบบโอ้โหสุดยอด
ไม่มีเอี่ยวไม่มีหุ้นส่วน
อันนี้แค่โกดังนะ
นี่ก็ดัง
ไอ้นี่อ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้ อันนี้ที่ที่ตู้หัวนอน
ที่ซุกหัวนอนเฮียเฮ้ยดูเฮียอยู่กันสองคนกับอาม่า
ใช่อาม่าอยู่กันสองคน
อยู่กันสองคน
ลูกๆเขาโตแล้วเขาไปมีบ้านอยู่กรุงเทพ
เฮียเฮียอยู่เดือนละห้องก็ไม่ครบ ใหญ่ขนาดนี้
ในห้องนั่งเล่นห้องรับแขกครับ
ห้องน้ำเล่นเคยมารีสอร์ท
พี่ต้อมเคยไปรีสอร์ทบ้านยังไม่เคยมานี่กลุ่มกลุ่มเนี่ยกลุ่มแรก
เรากลุ่มแรก
ไม่เคยมีกลุ่มรถมาที่บ้าน
คลิปนี้คลิปแรก
มีมีทริปเนี่ยบุกบ้าน
กราบเฮีย
บุกบ้านคือนำทีมด้วยเอ่อเฮียต้น
ผมรู้ สระว่ายน้ำตรงนู้นก็มีนะฮะ
อ่าเป็นเป็นอะคริลิกเป็นที่นั่งเล่น จะกินนะเปล่า
อ่าดูรูปนั้นก่อนดูรูปนั้นก่อน
เออ
นี่นี่ โอ้โห
อ่าอากงกับอาม่าอ๋ออาม่าเขาพาทัวร์อยู่แล้ว
เออ อ๋อมาพาทัวร์หมดแล้วโอ้โห
อันนี้ห้องนอนผมนี่รูปอาม่าแม่ผม
อันนี้ห้องอะไรครับเฮีย
ห้องดื่มไวน์ดูหนังฟังเพลง
ห้องดื่มไวน์
เออ
โอ้อันนี้ออกแบบดีอ่ะ
อ่าเนี่ยครัวห้องบรรพบุรุษผมแต่ว่ามีสองบ้านบ้านนู้นนะรูปใหญ่แล้วก็ไวจริงอันนี้มีแต่รูป
ห้องบรรพบุรุษ อันนี้ประมาณเกือบล้านเลยเหรอ
เจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เออประมาณนั้นสามสามตัวนี้ก็ล้านล้านกว่าโอ้โหสวิตไม่โคตรแพงเลย
สนามยิงปืนอากุ้งอาม่าไหนไปดูสิ เฮ้ยโอ้โห จริงจริงจังน่าดู ปืนสั้นอัดลมนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ โห โห ตบมือ โห โห โห
ยิงให้ดูทีเดียวทีที่สองเดี๋ยวมันขาว
คนละนัดกับเฮียเฮียชัยพรแล้วกัน
อืม
โอเค
อ่าใครใครแพ้เสียรถ
อย่างนี้ครับอย่างนี้
โอ้
ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้นไม่ไม่ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าคือ
คนนี่เข้านะโดนโดนคนไม่ได้นะ
มันเบามากเลยอ่ะ
อ่า
ขาวอีกโอ้โหทำไมเฮียแม่นจัง
ขาว เอาผม
มาถึงจันทร์แล้วนะฮะรถเจ้าของก็สวยอยู่ในห้องอ่ะใสเงาวับรถเราเปื้อนฝุ่นมานี่โดนฝุ่นมานิดนึงแต่ว่าเราใช้ตัวนี้ครับวิบวับของไม้นะมันสามารถเก็บฝุ่นได้ฝุ่นไม่เยอะมากนะเราฉีดลงไปอย่างเงี้ยผ้านะฮะตัวนี้เลยตอนแรกเนี่ยเราใช้ตัวนี้เช็ดลูบเอาฝุ่นออกก่อนอีกด้านหนึ่งก็แค่ หมุนหมุนหมุนมันก็จะดึงความเงาแล้วก็เคลือบต่างกันปะ
เฮ้ยเหมือนรถใหม่เลยอะ
เอ๊ะใช้ได้ อ่ามานี่อีกตัวหนึ่งนะฮะ Tire and Trim นะฮะเนี่ยเวลาเดินทางแล้วแบบฝุ่นๆอย่างเงี้ยไม่ได้เติมระหว่างเดินทางได้นะฮะแล้วเราลูดเลยไล่น้ำออกไปนะมันจะได้แบบฝุ่นมันเกาะน้อยลงอ่ะเพราะมันก็จะเคลือบยางไปในตัวฮะ ตอนนี้ก็ถึงที่รีสอร์ทของอากุ้งอาม่านะฮะ อาคันตุกะครับตอนนี้ก็จอดรถกันหมดแล้วมากันหมดแล้วเรามาช้าสุดนี่นี่นี่เดี๋ยวถ่ายกันเฮียเฮียพาเดินหน่อยมีอะไรบ้าง
ครับอาคันตุกะมีพื้นที่อยู่ยี่สิบไร่
อ่ะ ยี่สิบไร่
อยู่ท่ามกลางขุนเขาอันนี้เราจะอยู่หลังเขาคิชกูฏ
ไหน หลังเขาคิชกูฏคิชกูฏ
ภูเขาลูกที่เราเห็นน่ะคือภูเขาคิชกูฏด้านนู้นเนี่ยจะมีนักแสวงบุญต่างๆที่มาเยี่ยมชมแล้วก็ขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทบนเขาคิชกูฏประมาณสามเดือนจะเปิดตั้งแต่มกราก่อนตรุษจีนไปจนถึงใกล้สงกรานต์ช่วงที่เขาเปิดตรงนี้เรียกพื้นที่เขาบรรจบวัดเขาบรรจบเป็นเขาคิชกูฏเชื่อมกับสอยดาวใต้อาคันตุกะเนี่ยเราจะอยู่ด้านหลังเขาคิชกูฏตั้งอยู่ท่ามกลางสวนมังคุดต้นมังคุด
คิชกูฏนะฮะ ครับเฮีย ส่วนมังคุด
ที่เห็นเนี่ย
ไหนนี่เหรอที่บอกผมว่าจะไปเก็บเลย
อายุเจ็ดเจ็ดสิบปีใช่ใช่เนี่ยนี่คือมังคุดอายุเจ็ดสิบปี
อ่า ครับเนี่ย
ต้น
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้นต้องไปขึ้นต้นมังคุดนะมังคุดต้นเจ็ดสิบปีอยู่ในรีสอร์ทเลยนะแล้วต้นไปถึงต้นก็ปีนขึ้นไปเก็บมังคุด
ก่อนที่เราจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวที่พักเนี่ยเดิมทีเป็นสวนมังคุดอยู่แล้วนะครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นของจริงนะ
อ่านี่คือสวนมังคุดเป็นผลไม้ที่โตช้ามากอายุเจ็ดสิบปีต้นคงทนถาวรไม่ตายง่ายเป็นพืชที่มันจะมีความสมบูรณ์มีความเขียวชอุ่ม
อ่าฮะ
ถ้าเรามาอยู่ท่ามกลางสวนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีค่ามากตอนที่ผมจะมีสถาปนิกเขียนแบบในเรื่องการวางตัวบ้านพักหรือห้องอาหารวาง
ครับ อ่าวาง layout
layout ต่างๆอะไรพวกเนี้ย
ครับเฮีย
เราต้องหาไม่มีต้นมังคุดอยู่
เนี่ยลองดูมุม
แล้วก็เอาบ้านใส่ลงไป
เดี๋ยวเฮียผมถามก่อน
ครับ
รีสอร์ทเนี่ยมีกี่ห้อง
หกสิบห้อง
หกสิบห้องแบบนี้หกสิบห้องอ๋อนี่เป็นดอกห้องแบบ family
อ่าเออไม่ไม่เหมือนกันแบบนี้มีอยู่ประมาณยี่สิบห้อง
ตรงไหนครับเฮียลำธารเฮ้ยถึงเลย
นี่แหละ ถึงเลยแต่ว่าหน้านี้หน้านี้น้ำยังน้อยข้างข้างบนเนี่ยมีการผันน้ำไปไปใช้พลังงานน้ำหน้าเขื่อนด้านนู้นเป็นเขื่อน
อ๋อมันเป็นเขื่อนเหรอเฮีย เขื่อนอยู่นู้น
เขื่อนอยู่ด้านนู้นในในฤดูที่มีน้ำก็จะเปิดศุกร์เสาร์
ครับเฮีย
ฮะตอนนี้น่าจะกั้นอยู่ถ้าปกติถ้าเป็นหน้าฝนเป็นหน้าที่ข้างนั้นเรายืนอย่างนี้จะคุยกันไม่ได้ยินเพราะเสียงน้ำแรง
ครับ อ๋อน้ำแรง มีคนเล่นไหมเนี่ย
มีลงได้เลย
ใกล้มากตอนแรกนึกว่าแบบต้องขึ้นเขาไง
ยังไม่มืด ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะเฮียมีขายของเกษตรมีเอ่อร้านทองมีรีสอร์ทมีอะไรอีกไหม
อ่า ร้านทอง มีสวน
มีสวนอ่ะสวนทุเรียนกี่ไร่อ่ะกี่ไร่
สวนทุเรียน สวนทุเรียน สวนทุเรียนสวนทุเรียนกับสวนยางรวมกันประมาณพันสามร้อยไร่
พันสามร้อยไร่
<laughs> มีคนดูแล
เฮียขับรถอย่างเดียวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปอยู่กับแมคคาเรนเดี๋ยวก็ไปอยู่กับเฟอร์
ขับรถอย่างเดียวครับ มีลูกมีหลานมีน้องมีนุ่งมีคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจดูแล
ต้นทุเรียนต้นทุเรียนมีด้วยเหรอ
มี
อันนี้เหรอ
อ่ามีประมาณสองร้อยต้นนะในเนี้ย
และอันนี้กี่ปีแล้ว
หน้าอันนี้เพิ่งจะสามปี
แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยห้องผมไหนอะ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> ทุเรียนครับ เอ้ยของจริง
<laughs> อ๋อยังไม่เออมังคุดหรือทุเรียน
โอ้ คิดยังไงมาลายทุเรียนได้นอกจากทองเนี่ย
อาชีพเก่าผมเลยอะตั้งแต่ตั้งแต่พ่อแม่แล้วตัวเองเด็กๆเลยเรื่องทำสวนนี่มันเป็นเรื่องของคนจันทบุรี
ครับเนี่ย ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
โอ้โหนี่
เรื่องทำสวนเราเป็นอยู่แล้ว
ขาใหญ่เมืองจันทร์นะเนี่ยโอ้โห
<laughs> ได้แล้วคนทำสนุกสนุก <laughs>
ไม่เอาแล้ว